สวัสดีทุกคนที่ยังใช้อินเทอร์เน็ตในการต่อดู YouTube นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันกับเกม Frostpunk เหมือนเดิมวันนี้วันที่ 21 แล้ว นี่ตะลุยความหนาวกันวันนี้ลบ 60 องศาเลยอ่ะ โอ้ โหแล้วดูแบบนี่คือทำได้ ร้อนได้แค่นี้นะ สุดแล้ว โหดมาก บอกเลย อะไรวะ อ๋อเขากำลังมาส่งอันนี้ก็กำลังรอของอยู่นะครับ ทำอะไรต่อแล้ววันนี้โอ้ยเหลือ3คนน่ะ โอ้ แจ่มมากอ่ะ วันที่11แสดงว่า23นี่ป่ะที่เขาจะเริ่มไปหรือว่า21หรือว่า22ผมจำไม่ได้ผมไม่แน่ใจ โอ้ถ้าไม่มีใครเลยนี่สุดยอดเลยนะผม โอ้เดินไปคนเดียวเหงาๆอะไรเงี้ยแบบ โอ้ แค่3คนนี้ก็โคตรเหงาเลยนะผมว่า อะไรได้อะ ให้หุ่นยนต์ใช้ทำงานดีมีประสิทธิภาพขึ้น ขุดเหมืองได้เยอะขึ้นเดี๋ยวดูก่อนเหมืองจำเป็นไหมยังไม่จำเป็นนะ ตอนนี้ก็โคตรเยอะแล้วไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส อันนี้ใช้ไม้ในการ ทำฟืนก็ดีอยู่นะผมว่า อ๋อนี่สำคัญอันนี้สำคัญ เหล็ก สร้างก็ได้หรือไม่สร้างก็ได้ ไม่ค่อยซีเรียส พยาบาล เอ้ยแต่มันก็ลดคนผมคนเยอะมากเลยตอนนี้ไม่ซีเรียส อันนี้ฮิวเร็วขึ้น 5% ก็ดีนะสร้างบ้านก็โอเคอยู่ หรือว่าเพิ่มระยะ generator คือให้มันกว้างขึ้นไง ผมมองว่า อันนี้สำคัญกว่านะตอนนี้ ผมสร้างนี้ก่อนเดี๋ยวมันเต็มแล้วเนี่ยผมจะได้สร้างเนี่ยเห็นไหม เพราะผมไม่รู้จะไปยัดตรงไหนก่อนช่วงนี้ นี่มันก็เป็นที่แบบ อะไรกว้างอ่ะ ถ้าผมไปนั่งใส่มัน เสียดายที่ตรงๆ ก็เลยตรงๆคือเดี๋ยวเสียดายที่นั่นเองครับ อันนี้เดี๋ยวสร้าง เราจะสร้างแบบนี้เนาะ ใช่ จะสร้างแบบไหนดีแบบนี้เหรอ ถ้าสร้างแบบนั้นเราสร้างรีซอสเพิ่มได้อันหนึ่งนะ สร้างไว้ก่อนแล้วกัน ว่าจะอันนี้เต็มแล้ว เต็มแล้วจบเลยนะครับไม่สามารถ ปั๊มอาหารเพิ่มได้ เราต้องตุนอาหารไว้เยอะๆเพราะว่า พอหนาวแล้วเดี๋ยวมีปัญหานะครับ โอเคมาถึงแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะให้ไป ก็ดองไว้แล้วกันนะครับ คงมีประโยชน์ขึ้นมาสักวันแหละผมว่าน่ะ ตอนนี้ยังไม่รู้จะใช้หุ่นยนต์ใช้ทำอะไร เพราะว่าหุ่นยนต์ผม ลงทุกที่แล้วอ่ะ ใช่ เดี๋ยวผมจะสร้างอันนี้ด้วยนี่หว่าผมลืมเลย นี่ ฮอตเฮาส์ ทำให้มัน สร้างอาหารได้เยอะขึ้นด้วย แม้ว่าตอนนี้จะโคตรเยอะก็เหอะ ไม่เป็นไรหรอก ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น เยอะไว้ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวค่อยทำ ผมว่าจะ สร้างอะไรดีเนาะ นี่มันเก็บของเกี่ยวกับ ผมไม่ได้สร้างไง ดูไม่ค่อยจำเป็น โอเค สร้างนี้ก่อนแล้วได้ครับ หรือว่า steam ครับ ได้ครับเอาอันหลักก่อนแล้วกันอัปเดต อันนี้ นี่รอมานะ โอ้โห ไม่พอเหรอ โอ้ไม่พอ กะผิดแล้วนี่ ผมไม่พอเลยอ่ะ ยังไงก็ไม่พอเลย 100% โอ้แย่ แต่เนี้ย อันนี้ถ้าคิดก็ถือว่าไม่พอนะเพียงแต่ว่า มันก็ดีกว่าเอาอันนี้มายัดอ่ะ ขาดไป4ช่อง แล้วก็4ช่องหน้า อะไรครับ สร้างไปเลย แต่มัวแต่งกครับ โอ้โห เหล็กหมดเลยอ่ะ จัดไปวัยรุ่น ได้อะไรมา พยายามจะไอ้นี้อีกเหรอ มีบางคนที่แบบเห็นพวกที่เห็นเราอ่ะ พวกเขาลาก engineer ลากวิศวกรไปกับพวกเขา คือเหมือนพยายามเกณฑ์ engineer ไปอ่ะ หรือว่า engineer เนี่ยเป็น spy ประมาณนั้น ก็คือถ้าเกิดปล่อยไป อาจจะบาดเจ็บ ความหวังก็จะตกลง แต่ว่าถ้าเกิดเราปล่อยเราบอกว่าคนนี้มัน innocent ความกังวลก็จะเยอะขึ้น ปล่อยให้เขาทำงานต่อไปดีกว่า พอไม่เป็นไรครับ ผมสามารถเพิ่มได้ จัดไปวัยรุ่น นี่ โอ้เอ้ย น่าจะเหลือแบบพวกแกนนำแล้วนะ3เนี่ย ผมว่า อยู่บ้านสบายๆชิวๆกันไปนะครับใครทำงานก็ทำไปโอ้โห เห็นปะ3คนแป๊บเดียวรักษาหายโอ้ easy ใสๆจัดไปครับ อาหารรอฟู้ดแย่ไม่ใช่อาหาร สร้างเสร็จแล้ว อันนี้เหรอ เอาเหมืองไปก่อนแล้วกันช่วงนี้ นี่ผมยังทำให้มัน อ๋อไม่เกี่ยว ตอนนี้ก็เร็วแล้วนะก็เร็วสุดแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องอัพขั้น5บ้างแล้วจะได้อัพ อะไรที่มัน น่าตื่นเต้นตื่นเต้นขึ้นนะ ผมว่า โดยเฉพาะเกี่ยวกับอาหาร ลุยกันต่อ วันใหม่ก็ยังหนาวอยู่รอ23
Come, lads, we must work harder.
นี่ก็แค่เก็บของมีอะไรจะเต็มมีไม้ สร้าง เพิ่ม สร้างไป เพราะหลังนั้นผมคงไม่ได้ทำอะไร รู้สึกว่าเอานี้ทิ้งดี เอานี้ทิ้งดีกว่าครับไม่ทำละไม้นี้ แล้วก็หุ่นยนต์ผมจะสร้างหุ่นยนต์เพราะว่าเดี๋ยวผมจะสร้าง นี่เพิ่มแล้ว เอาแบบนี้แล้วกัน ก็สร้าง ตึกมันใหญ่ขึ้น โอ้โห เพราะมันหมุนได้ด้วยเหรอ <laughs> เล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามันหมุนได้ด้วย กระจอกจริงๆเลยผม โอเคในเมื่อมันช่องมันว่างสร้างมาสักอันไม่เป็นไรนะ โอเคแรงผมใหญ่ขึ้นแล้ว ก็แล้วไง ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ช่วยให้เปลืองขึ้นเท่านั้นเอง พาม สร้างนี้เลยแล้วกันทั้งนั้น โอ้เหล็กไม่พออีกแล้ว ผมต้องสร้างเหล็กเพิ่มแล้วเนี่ย คือตอนหลังนั้นเหล็กมันจะใช้เปลืองเกินอ่ะ เอ้ยมันจะเลิศมันจะล้นไงผมเลยไม่อยากสร้าง ไม่เป็นไรหรอกรอแป๊บนึง เดี๋ยวก็ได้ละ ไม่นานไม่นานหรอกเชื่อผม อันนี้ให้เป็นรอแล้วกัน รอวัตถุดิบอะไรครับ คือเขาจะศึกษาเกี่ยวกับหุ่นยนต์ขอเวลาไม่ทำงาน24ชั่วโมงเหรอ ได้นะศึกษาฟรีเล่นก็ได้ปะ ยังไงผมก็ไม่ได้ทำอยู่แล้วตอนนี้เหล็กไม่พอ ไม่มีประโยชน์สำหรับผมอยู่แล้วอาหารเพิ่ม เฮ้ยผมจะทำโรงไม้จะทำอาหาร บ้าบอ เป็นไรครับเปลี่ยน กันหน้างานนี่แหละ ไม่มีอะไรทำอ่ะเนี่ย ไม่รู้จะเอาหุ่นยนต์สร้างอะไรตอนนี้ ปิดไปก่อนแล้วกันครับจะได้แบบไม่ต้องซีเรียสเรื่อง อะไรนะ ที่ของหรืออะไรก็ว่าไป ใช้เท่าไหร่100เหรอโอ้อีกนานเลย100
Work day is up.
ขุดได้ถือว่าน้อยนะ วันละ100เอง ได้ยัง นี่วิธีคือทำให้ คืออัปเกรดเนี่ย ยังไงก็ต้องอัพอยู่แล้วอ่ะอัพไปเลยแล้วกันครับ เอ๊ะ อะไรหรอกช้ากว่ากำหนดการนิดหน่อย ไม่ได้เสียหายมาก เอ้ยกฎหมายมาเพิ่มแล้วนี่ กฎไม่กฎหมาย ให้คนทำงานเป็นประสิทธิภาพขึ้นดีกว่า
New law. A new law has passed.
จ้าง ไม่มีตรงอะไรเลยเหรอ หนึ่งที่ สองที่ ใช้เท่าไหร่วะเนี่ย ต้องสติลด้วยอ่ะ หุ่นยนต์เราคงไม่ต้องไปบอกมั้งว่าเฮ้ยทำงานเด้อ อะไรเงี้ย ผมว่าไม่ต้อง ไม่น่าจะต้องนะครับ โอเคครับ คงแค่นี้แหละเพราะว่า นอกนั้นผมใช้หุ่นยนต์หมดเลยครับ ได้แหละ อาหารนะ อาหารผมทำได้แค่นี้เหรอหรือยังไง 920 920เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย920อ๋อ ได้เต็ม ถ้าผมทำเพิ่มให้เต็มไปเลย เป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่920เหมือนเดิม ช่างมันไม่เป็นไรครับ ถ่ายรูปอ่ะ ทำไมผมถึงคนถึงไอ้นี่อ่ะผมอยากรู้ คนถึง ป่วยขึ้นมาได้เนี่ยผมอยากรู้ ข้องใจมาก โอ้ยร้อนขึ้นแล้วเราไม่ต้องซีเรียสแล้วนะครับ นี่ร้อนเลยตอนนี้ไปชิวๆกันไป ความหวังเพิ่มขึ้นเหลือคนเดียวยังจะไปอีกเหรอพี่ ถามจริง เพิ่มทุกอย่างครับ หมดให้หมดให้เหลือศูนย์ครับเราจะทำให้เหลือศูนย์ให้ได้ครับ ลอนดอนเนอร์เราจะทำให้เหลือศูนย์ให้ได้ยังจะโอ้โหยังอยากจะกลับอีกเหรอผมถามจริงเหอะ ไม่ค่อยเข้าใจเลย อ่ะอัปเดตได้เลย โรงหมอ คนป่วยเยอะให้อาหารกิน ให้กิน ให้กิน ให้กินจะได้หายไวๆ เยี่ยมได้อยู่นะผมว่าให้24ชั่วโมงกับแลกสกิน เฮ้ ตัวไหนอะตัวนี้เหรอโอ้สบายครับพี่น้อง จัดไป คนผมเยอะ อ่ะ เพิ่มความร้อนให้ด้วย ของผมเยอะของผมเยอะ จัดไปวัยรุ่นอาหารผมจะเต็มแล้ว อาหารผมจะเต็มแล้ว จัดไป วัยรุ่นจัดไปสต็อกอยู่ด้านนอกหมดเลยเพราะว่าเราไม่ต้องการความร้อนไม่เป็นไรไม่ซีเรียส ตั้งเร็วๆอาหารจะเต็มแล้วนะครับอ๋อมันไม่เต็มเลย ก็รอมันหมดแล้ว
It's time for rest.
ก็ต้องจัดไปก่อน ทำอะไรอีกอะ อ๋อ ไม่ได้สร้าง ผมปิดลงไปแล้วมีวะ ก็ ยังไม่มีประโยชน์ หรือว่าเปิดไว้ เดี๋ยวมันไม่ได้ทำงานหยาบ ไงล่ะตอนนี้สบายสบายชิวๆกันไป ทำงาน work on ชิวๆกันไป คนป่วยก็รีบหายได้แล้วครับ จะป่วยอะไรกันนักกันหนาครับบ้านห้องมีไม่กลับกัน กลับบ้านกันไป ชิวๆกันไป จะกังวลอะไรนักหนาครับ ไอ้ คนเดียวเนี่ยจะกังวลอะไรนักหนาผมถามหน่อย เลิกได้แล้วเนี่ย เหลือ5 คนเนี่ยแหละ5 คนสุดท้ายเลย เหลือใครแล้วนี่ โอ้การลง พยาบาลผม การพยาบาลของผมนี่สุดยอดแล้วที่สุดแล้วบอกเลย
No time to waste. We've got work to do.
ได้ยังอ่ะยังอ่ะเนาะ กำลังมาส่งอันนู้นมาส่งแล้วก็ไปรอกันต่อไป ชึมชึมชึม โอ้ดีคนก็หายไปหนึ่ง เอาที่สำคัญก่อน สำคัญ และอะไรสำคัญอ่ะ อุณหภูมิโอ้ใกล้แล้วแต่ว่า อุณหภูมิก็ใกล้จะต้องใช้แล้วเหมือนกันนะผมว่า แต่ว่า เหมืองได้เยอะขึ้นเหรอ พยาบาลได้เร็วขึ้น ผมทำมาไหนดีอ่ะ ผมมันน่าทำหมดเลยอ่ะตอนเนี้ย นี่เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของหุ่น นั้นพวกแขนขาเทียมไม่เป็นไร อันนี้ ให้หุ่นทำงานใน ของพยาบาลได้ อันนี้ทำในเวิร์กช็อปได้ ดูไม่ค่อยมีประโยชน์เลยสักอย่าง อันไหนดี อันไหนดูจำเป็น ไม้ ฮะ เดี๋ยวนะ นี่ยังได้เยอะอยู่ ไม้ยังได้วันละ200เหรอ ผมเพิ่มความอันนั้น ความแรงไม้ดีกว่า โอ้ อ๋อ อันนี้ก่อนก็ได้ครับ โอ้เลือกยากมาก เอานี้ก่อนแล้วกันครับเพราะว่าผมจะสร้างระดับนี้ไปเลยทีเดียว ไปครับ ที่อยู่ตรงไหนนะผมจำไม่ได้ ใช้ปกติ ไม่มีที่ให้ไปแล้วเนาะไปทำลายพวกนี้ไม่ได้ด้วยอ่ะ มันไม่มีช้อยให้เลือก ไม่ได้ อาหารผม <laughs> จะล้นอีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้ย เยอะเกินละมั้ง ไหนก็ไหนๆละสร้างเผื่อไปเลยครับ โอเคเขาต้องการ steam core 1อันก็เพิ่มประสิทธิภาพกับ core กับหุ่นยนต์เรา5แต่ว่าความกังวลจะเพิ่ม1ให้เพิ่มนิดนึงถ้าเกิดเราไม่ให้เหรอถ้าไม่ให้งั้นโปรเจกต์จะจบแต่ว่าการทำงานจะเพิ่มขึ้น5ถ้าเกิดเราให้การทำงานเพิ่มขึ้น5เหมือนกันเพราะพวกเราให้พวกเราใช้ความกังวลจะเพิ่มขึ้นมันจะดีตรงไหนอ๋อมันพังเหรอพังงั้นเราให้ดีกว่าแหละถ้าพังมันก็ต้องสร้างใหม่ก็เปลืองเข้าไปอีกแต่ให้ steam core ไม่พัง ถูกปะ ให้ดิ เราจะได้เอามาใช้เลย ทีนี้เราไม่ซีเรียสหรอกเรามีไอ้นี่ยอ เชียบ เมื่อไหร่ไอ้หนึ่งนี่มันจะพ้นไปสักทีเนี่ย อย่างอื่นเราสร้างรอเลยแล้วกันถ้างั้น สร้าง โอเค เฮ้ย เดี๋ยวดิ เราควรทำเกี่ยวกับความร้อนก่อนปะ ปะ โอ้80แรงเหรอ เอาแรงก่อนก็ได้ครับก็เดี๋ยวไปทำความร้อนต่อ เพราะความร้อนเรายังไม่รีบใช้ ไม่งั้นผมต้องมานั่งทำใหม่อ่ะไอหุ่น มันช้าเข้าไปอีกถ้าทำหุ่นใหม่
Work day is up. Return your tools.
ไม่ได้สร้างอะไรอยู่แล้วปิดไปก่อนแล้วกันครับ โอเคได้นี้เพิ่มมาอาหาร เหมือนมันจะเพิ่มเยอะนะพอถึงเวลามันก็ น้อยอยู่ดี นี่ทำไม 5,000 มันเพิ่มทีละ 1,800 เพิ่ม 5,400 ก็ คือตรงนี้สินะที่ผมบอก มันทำอะไรไม่ได้อะมัน นี่ก็3แล้วนะจะมีอะไรสร้าง2หรือ4บ้านก็ไม่คุ้ม บ้านก็ใช่เรื่อง ฐานพยาบาลเหรอ สร้างไปเพื่อ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ใช่ครับไม่มีอะไรเลย สร้างเถอะ นี่จะไม่คุ้มแต่มันก็ อะไรวะ อ๋อมันเป็นไม้อยู่เหรอ เป็นไม่เหรอไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่กังวลอะไรมากเลย โอ้ อะไรดีอันเล็กอาหารเหรอ มันอันเล็กเองอะ ไม้ ก็น่าสนหรืออาหาร ไม้ดีกว่า เพราะว่าผมจะทำการอัปเกรด วอลดิวผมยังไม่ได้สร้างขั้น2เลยหรอ ผมลืม ไม่เป็นไร ต้องไปซีเรียส ให้เป็นค่อยๆไปนะครับ โอ้โห ยังจะมีอีกเหรอหนึ่งคนเนี่ย โอ้ยังจะไปอีกเหรอหนึ่งคนผมถามหน่อยหนึ่งคน หนึ่งคนเนี่ย คุณยังจะไปอีกเหรอ ตลกมากเลยอ่ะ เดินไปเหงาๆเลยนะคนเดียวเนี่ย เหงามากเลยนะบอกก่อน โอ้นี่ผมทำทุกอย่างอบอุ่นอะไรดีหมดเลยนะเนี่ยยกเว้นอารีนา หนาวขนาดนี้ใครจะมาวะ <laughs> No one fighting ไม่หรอกเวลามันไม่ไอ้นั่นเลย
No time to waste. We've got work to do.
ที่ผมสร้าง ไปถูกไหมแรง ต้องการความร้อนขึ้นนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะได้เผชิญกับความหนาวเหน็บกันอีกแล้ว3เลเวลเลยเท่ากับ-70นะครับ หนักนะรอบนี้ อะไรอีกอะ โอ้ประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ รู้สึกว่าเราจะได้อันนี้มาแล้วเนี่ย นี่ ได้มาฟรีๆนี่เลย คือเราไม่ต้องอัพไงเราได้มาเลย ประมาณนั้นก็คือเอาไปช่วยใน ช่วยงานใน สถานที่สถานพยาบาลอ่ะ ใช่แล้วก็ถ้าเกิดอัพขั้นต่อจะ เพิ่มเอฟเฟกต์เร็วขึ้นเพิ่มทำงานได้ดีขึ้น 20% เลย เนี่ยใช้ได้ แต่ไม่ต้องการ เพราะทุกวันนี้ใช้มือคนก็สบายสบายอยู่แล้วนะครับแทบจะไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้วตอนนี้ นี่ผมอะไรไม้อ่ะ เฮ้ ได้ความร้อนละขั้น3แล้วนะ แรงเหรอต้องการแรงไหมไม่จำเป็นมั้ง อันนี้ไม่ต้องแล้ว อัพอย่างอื่นแล้วครับ โคไม้ โอเคยังเหลือครับตอนนี้ ยังไม่ได้ใช้มาก แต่ตอนหลังอะใช้มากแน่นอนครับไม่ต้องสืบ เราจะทำอะไรต่อดีอ่ะ คือเหมือนกับ ทำการเก็บกวาดเนี่ย ในตอนเช้า มันจะทำให้ความหวังเพิ่มขึ้นด้วย ทุกเช้าจะเพิ่มความหวังให้
Hear me,
ความหวังเราก็เต็มแล้วนะแต่ว่า
New law in the city.
ดูไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ โอเค ทำการ ลดความกังวลไปนะครับแล้วก็เพิ่มความหวังขึ้นไปอีก ให้ทะลุหลอด8ขีดไปเลย เหลือผู้นำอีกเหรอ1คนเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล ผมถามหน่อย คิดได้ยังไง จะกลับบ้านคนเดียวเนี่ย ถามหน่อยเลิกเป็นเถอะนะ หรือว่าผมต้องเผด็จการเท่านั้นไม่ให้มันมี ก็ไม่ได้อีก ก็ไม่มีประโยชน์ ผมไม่อยากทำไงผมไม่อยากเป็นคิมจองอึนไง เราไม่อยากเป็นท่านผู้นำคิมไง อะไรอ่ะ อ๋อผู้คน ไม่เอาแล้วไม่อยากจะเป็นหรอกไม่อยากไปด้วยหรอกถูกแล้วครับเลือกผมไว้ครับสมัยหน้าเลือกผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเอาแล้วหนาวเกิดอะไรขึ้น พวกเราอยู่ด้วยกันกันอีกครั้ง พวกเราคือหนึ่งเดียว พวกเรากลายเป็นเมืองพวกเราเป็นกลุ่มคนเดียว พวกเราจะไม่ตายพวกเราจะอยู่ที่นี่ไปด้วยกัน บอกว่า เย้ รวมกันเราอยู่ครับ สุดยอดผมทำได้สำเร็จไม่มีลอนดอนเนอร์ โอ้ สุดยอดไม่รู้จะพูดยังไงก็ พอดีเลยเดี๋ยวผมจะตัดจบตรงนี้เลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะ เขาเรียกอะไร เดี๋ยวจะหนาวลงไปอีก-70ถ้างั้นผมขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนไปแล้วครับผม